สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bright D nanonioh และก็กลับเข้าสู่ 15 อันดับ Stardust Dragon ที่แข็งแกร่งที่สุด อันนี้ก็จะเป็นรองแชมป์แล้วนะครับ เป็นอันดับที่ 2 นะครับ Stardust Dragon ที่แข็งแกร่งที่สุด อันดับที่ 5 ที่ผ่านมาจะเป็น Stardust Cipher Divine Dragon อันดับที่ 4 เป็น Shooting Quasar Dragon อันดับที่ 3 เป็น Shooting Majestic Star Dragon และอันดับที่ 2 นะครับ เคยปรากฏตัวมาแล้วใน Puzzle ที่ผ่านมานะครับ Cosmic Blazar Dragon โอ้โห ดีไซน์บอกเลยว่าเท่มากๆเลยนะครับตัวนี้ Cosmic Blazar Dragon เป็น monster Synchro เผ่ามังกรธาตุลมเลเวล 12 นะครับ พลังโจมตีพลังป้องกันอยู่ที่ 4,000 max ละ เงื่อนไขในการอัญเชิญก็จะเป็น Synchro Tuner 1ตัวบวกกับ monster Synchro ที่ไม่ใช่ Tuner 2ตัวขึ้นไป และต้องถูกอัญเชิญด้วยวิธีการ Synchro เท่านั้นนะครับ เอฟเฟกของเขาเนี่ยถือว่ามีอย่างเดียวนะครับ แต่ไอ้คำว่าอย่างเดียวเนี่ยมันมี 3 ทางเลือก เอฟเฟกก็คือ turn ละ 1 ครั้งเป็น Quick Effect เราสามารถ remove และการ์ดใบนี้จากบนสนามจนจบ turn นะครับ เพื่อ 1. ยกเลิกการใช้เอฟเฟกของการ์ดฝ่ายตรงข้าม 1 ใบ และก็ทำลายทิ้ง หรือยกเลิกการอัญเชิญ monster ของฝ่ายตรงข้ามและทำลายทิ้ง หรือยกเลิกการโจมตีจากอีกฝ่ายและบังคับจบ Battle Phase ทันที โอ้โห มีให้เลือก 3 อย่างนะครับ เงื่อนไขก็คือเราต้อง remove Cosmic Blazar Dragon จากบนสนามออกนอกเกมใช่ไหมครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะ การ remove เนี่ยถือว่าเป็นการ save ตัวเองในระดับที่สูงกว่าการสังเวยการ release ลงสุสานนั่นเองนะครับ การ์ดที่จะมีผลต่อการ remove การ์ดที่ remove เนี่ยมันจะมีน้อยกว่า หลักๆแล้วเนี่ยผมว่าทางเลือกในการยกเลิกการโจมตีอีกฝ่าย แล้วก็บังคับจบ Battle Phase เนี่ยคิดว่าไม่น่าจะได้ใช้เท่าไหร่นะครับ โอ้โห พี่แกเล่นพลังโจมตี 4,000 พลังป้องกัน 4,000 ถ้าอีกฝ่ายจะแบบไปตี monster ตัวอื่นมันก็ใช้ได้แหละ แต่แบบมันก็ต้องหงายโจมตีไว้เนาะ ก็ต้องเตรียมรอรับการโจมตีจาก Cosmic Blazar Dragon ต่อไป ผลดีของเขานะครับ ผมจะให้อยู่ 2 อย่าง คือเราสามารถเลือกได้ระหว่างยกเลิกการใช้งานเอฟเฟกของการ์ด หรือว่าจะยกเลิกการอัญเชิญนะ ใช้คำว่าการอัญเชิญเลยไม่จำเป็นปกติพิเศษคลิกหงาย การอัญเชิญเนี่ยจะถูกยกเลิกแล้วก็ทำลายทิ้งได้เลย แล้วก็ remove ตัวนี้ออกนอกเกม โอเค เนื่องจากว่าผลพิเศษของ Cosmic Blazar Dragon มันมีค่อนข้างเยอะนะ ผมก็ไม่รู้จะใส่ puzzle อะไรแล้ว ทุกคนน่าจะพอมองออกแล้ว ยกเลิกเอฟเฟกของการ์ดเนี่ย มันจะเป็นการ์ดอะไรก็ได้ใช่ไหมครับผมลอง Cyclone Negate Attack ไปก่อน แล้วผมประกาศโจมตีโดยตรงเลย อีกฝ่ายใช้ Mirror Force นะครับ ผมสามารถ remove เพื่อยกเลิกผลได้ แล้วก็ทำลายทิ้ง แล้วก็ตอน End Phase ก็กลับมาอยู่บนสนามดังเดิม อย่างนี้นะครับ อันนี้คือยกเลิกเอฟเฟกของการ์ดกับดักไปแล้ว ต่อมาจะเป็นถ้าเป็นกับดักเคาน์เตอร์ เขาบอกไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ กับดักเคาน์เตอร์เป็นการ์ดที่ทำงานเร็วที่สุดในเกมแล้วนะครับ การ์ดที่จะเร็วเท่ากับดักเคาน์เตอร์ต้องเป็นกับดักเคาน์เตอร์เท่ากันเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถึง Cosmic Blazar Dragon จะมีเอฟเฟกในการยกเลิกการทำงานของการ์ดเนี่ย การ์ดกับดักเคาน์เตอร์นี่รับมือไม่ไหวนะครับ เช่นเดียวกับพวก Stardust ตัวอื่นที่ผ่านมา พอดีว่าผมนึกได้ว่าไม่เคยยกตัวอย่างเป็นกับดักเคาน์เตอร์เลย ก็เลยมาสาธิตให้ดู ถึงแม้จะเป็นอันดับที่2เนี่ย แต่ก็ต้านทานกับดักเคาน์เตอร์ไม่ไหวนะครับ ก็โดน negate attack แล้วก็บังคับจบ battle phase ไป โอเค เราพูดถึงกับดักไปแล้ว ขอพูดถึง monster หน่อย บนมืออีกฝั่งก็จะมี Battle Fader นะครับ ถ้าถูกโจมตีโดยตรง ให้อัญเชิญการ์ดใบนี้แบบพิเศษจากบนมือ แล้วก็จบ Battle Phase ทันที ดูซิว่า Cosmic Blazar ยกเลิกได้ไหม ยกเลิกได้ครับ มันเป็นการ์ดเอฟเฟกของการ์ดไม่ว่าจะเป็นการ์ดประเภทใดๆก็ตาม ทีนี้การอัญเชิญตัวเองกลับมาจากการ remove ลงสนามตอน end phase เนี่ย จะยังทำงานอยู่ไหม ถ้ามันไม่ได้อยู่ใน ออกนอกเกมไปแล้ว ผมจึงหมอบไอ้ Burial from Different Dimension ไปนะครับ เอาการ์ด remove กลับเข้าสุสาน พอ end phase ปุ๊บ มันไม่กลับมาครับ มันจะต้องอยู่banish นะครับ อยู่นอกเกม ทีนี้ถ้าเป็น monster ฝั่งเราล่ะ ยกเลิกไม่ได้ครับผม มันกันอีกฝั่งเท่านั้นนะครับ แต่ว่าคงไม่มีใครไปทำลายตัวมันเองหรอกเนาะ แต่นี้ยกตัวอย่างให้เฉยว่าผลในการป้องกันยกเลิกแล้วก็ทำลายของเขาเนี่ยจะครอบคลุมเฉพาะของอีกฝั่งเท่านั้นการ์ดของเรานี่ไม่นับนะครับ นี่ก็เป็นการยกตัวอย่างการใช้งานเอฟเฟกของ Cosmic Blazar Dragon นะครับ สรุปแล้วนะครับ Cosmic Blazar Dragon ที่ได้มาอยู่ในอันดับนี้เพราะว่าเอฟเฟกของเขาเนี่ย ไม่มีข้อเสียเลย ใช้คำว่าไม่มีข้อเสีย มีการ remove ตัวเองเพื่อ ป้องกันตัวเองนะครับ save ตัวเองไปอยู่ที่นอกเกม แล้วก็ยกเลิกนอกจากยกเลิกเอฟเฟกของการ์ดได้แล้วเนี่ยยังยกเลิกการอัญเชิญได้อีกนะครับ แถมเรามีทางเลือกด้วยนะ แล้วก็เอฟเฟกในเรื่องของการป้องกันการโจมตีแล้วจบ battle phase เนี่ยคง ไม่น่ามีใครได้ใช้ แต่ว่ามีไว้ก็อุ่นใจเหมือนกัน ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ การ์ดใบนี้ไม่ได้มีระบุนะว่าการใช้งานเอฟเฟกของ Cosmic Blazar Dragon ใช้งานได้ turn ละ 1 ครั้งเท่านั้น หมายความว่าถ้าเรามี Cosmic Blazar Dragon อยู่บนสนามมากกว่า 1 ตัว แล้วก็ใช้งานเอฟเฟกของมันเนี่ย ตัวละครั้งได้เลย ก็คือตัวนึงยกเลิกเอฟเฟกต์อีกตัวนึงจะยกเลิกเอฟเฟกต์ด้วยก็ได้อย่างนี้นะเป็นต้นนะครับ ถือว่าแข็งแกร่งมากเลยทีเดียว นี่ก็คือสาเหตุว่าทำไม Cosmic Blazar Dragon ถึงเป็นรองแชมป์ในการจัดอันดับครั้งนี้นะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นอันดับที่ 1 แล้วนะครับ เป็น Stardust Dragon ที่แข็งแกร่งที่สุดในการจัดอันดับครั้งนี้โดยความเห็นของผมเองนะ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า <laughs> ดูจาก Extra Deck ที่โผล่มาแล้วก็ Main Deck ที่โผล่มาเนี่ยทุกคนน่าจะพอเดาออกแล้วว่าตัวสุดท้ายมันเป็นอะไรเพราะผมอวยมันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว โอเค ไว้ค่อยไปติดตามคลิปหน้าแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอันดับที่ 2 ไป อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กด Subscribe แล้วก็ถ้าไม่ใช่กด Replay ใหม่สำหรับวันนี้พบกันใหม่คลิปหน้า เป็นคลิปสุดท้ายของ 15 อันดับ Stardust Dragon ที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ